ศิลปะและวัฒนธรรมบนผืนผ้า สู่ความเลอค่าด้วยลายผ้าพระราชทานที่ยะลา ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน
ที่มาของลายก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมในท้องถิ่นเป็นหลักเลยที่ถูกหยิบยกมาเล่าเรื่องบนผืนผ้า เนื่องจากลายที่เกิดในกลุ่มของศรียะลานี่ก็คือลายที่ทางกลุ่มออกแบบเองแล้วก็แกะลายเองฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพิมพ์ผ้าในลวดลายพวกนี้มันจะมีรอยต่อที่มีการ smooth กันดูเรียบนะครับดูแทบจะไม่สะดุดเลย ในส่วนของลายผ้าพระราชทานนะครับจากลายเดิมที่พระองค์ท่านออกแบบแล้วก็ใส่ความเป็นเอกลักษณ์ของศรียะลาเข้าไปไม่ว่าจะเป็นลายเชิงหรือว่าลายที่อยู่ในท้องผ้าก็อาจจะเป็นเพิ่มในลวดลายของความเป็นลายไทยเข้าไปก็ถือว่าเป็นความภูมิใจ
เอกลักษณ์ของกลุ่มก็คือเราได้แรงบันดาลใจจากหินอ่อนจะออกแนวคลาสสิกสีจะออกนวลนวลสีจะออกพาสเทล earth tone อะไรประมาณนี้ เราก็ได้โอกาสรับลายพระราชทาน ก็เลยเอาลายหินอ่อนนี่แหละมาบวกกับลายพระราชทาน เป็นแรงบันดาลใจในการต่อยอดอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งเป็นลายที่สวยมาก ที่ผ่านมาก็จะมีเวทีปากายันมาลายู ก็ได้มีโอกาสร่วมแสดงผ้าได้โชว์ แล้วก็นางแบบได้ใส่เดินแฟชั่น
จุดเด่นของเราก็คือการทำบาติกเขียนมือ เราเขียนมือทุกขั้นตอน แล้วก็จะมีใช้บล็อกพิมพ์บ้าง ใช้บล็อกทองเหลืองบ้างบล็อกไม้บ้าง แล้วก็บาติกเทคนิคอีกหลาย ๆ อย่างนะคะในการผสมผสานในเรื่องของลาย ได้รับพระราชทานลายของพระหญิงมา แล้วก็มาผสานกับลายเขียนมือเพิ่งเอาลายของพระหญิงมาพิมพ์เป็นเต็มรูปแบบบ้าง แล้วก็ผสมกับงานเขียนบ้าง การประยุกต์ร่วมของลายเนี่ยทำให้เกิดความน่าตื่นเต้นมากขึ้น มันไม่เหมือนใคร แล้วก็ยิ่งการผสมลายเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นหนึ่งเดียวจริงๆ ซึ่งงานบาติกมันควรจะเป็นงานชิ้นเดียว ผืนเดียว ลายเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พางานพวกนี้ไปเดินแฟชั่นโชว์ปากายันสร้างโอกาสให้เราได้เปิดตลาดในต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสิงคโปร์มาเลอย่างเงี้ยค่ะ
เอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ของกลุ่มอัสมาบาติกนะคะ หลักๆก็จะเป็นงานเขียนแล้วก็ผสมงานพิมพ์ค่ะ งานโรยเกลือแล้วก็จะมีระเบิดสีด้วยค่ะ เราจะเน้นลายพระราชทาน แล้วก็สอดแทรกด้วยลายอัตลักษณ์ของท้องถิ่นค่ะ ทางกลุ่มได้ create เอานำลายยะลารวมใจมาใส่ในงานชิ้นนี้ด้วย ก็จะเกิดลายใหม่ ๆ ขึ้นมาค่ะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณมากที่พระองค์ท่านได้สนใจหรือว่าใส่ใจกับงานผ้าบาติก จะทำให้ผู้ประกอบการได้นำลวดลายที่ท่านประทานมาได้ไปต่อยอดหรือว่า create เป็นลายใหม่ ๆ ขึ้นมา ปากายันมาลายู ทางกลุ่มได้นำลายพระราชทานที่พระองค์หญิงท่านได้มอบ ก็คือไปแสดงหรือว่าไปเดินแบบ หรือว่าไปประกวดในงานปากายันมาลายูด้วย
สัมผัสเสน่ห์ของวัฒนธรรมบนผืนผ้ากับผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกจากจังหวัดยะลา สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส